สวัสดีครับทุนลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนานะครับวันนี้กะนะครับผม พาพี่น้องเฮามาเก็บผักหวานเช่นเคยนะครับผมเก็บกินกับบ่ทันคือเก่าล่ะพี่น้อง ต้องเก็บเรื่อยๆเก็บตลอดนะครับผม ตอนนี้นะครับ มากับยายพินเหมือนเดิมนะครับ เออละหักเอาที่หลานค่อยแตกดี
สูงสูงเดียว
โอ้ยสูงแท้ เห็นบ่เฮาเด็ดมันสิแตกออกเรื่อยจ้ะ เด้อพี่น้องมันเฮาเด็ดปุ๊บมันสิหักแตกออก ยอดงามนะครับ ห้อยผู้ใดมาหักบุนี่ ยายพิน ห้อยกี่ขโมยวะ
ได้เนี่ย
นี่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 
ไม่ทราบ
ยายพินบ่นี่
บ่ได้
คือเป็นจังซี่
หมู่แล้ว
เดี๋ยวค่อยปล่อยนะพี่น้อง พี่นะครับยอดงามๆอีหลีนะครับ
ผู้ใดเดถึงผู้นั้นล่ะ
ห้อยผู้ใดบู ท้ายเขียววะ
ตัวนวลมา เชียงแล้วประมาณแต่เช้า
ไปทางไหนอ่ะเอ้า ยอดงามๆพี่น้อง มันเอาบ่ถึงใจ โอ้ย
องค์เงาสิเสียดาย
อันใดกิ่งใหญ่ๆเฮาหักครึ่งก็ได้เด้อพี่น้อง เนี่ย เห็นบ่เนี่ย หักโป๊ะโลด
เด็ดแตกยังมีพื้นในเป็นต้นนั่นแหละเด็ดออกแตกยังดีนะ
เครื่องว่า
นี่ผลเลย
ตั้งเข้ามาแล้วบักคักเลย
เดี๋ยวไปซื้อกัน
เอ้าตัวนี้บ่เอาติ มันอ่อนอยู่ตัวนี้ มันอ่อนอยู่
ไปซื้อของมาปลูกที่ไหนจะบอกพอจะ
บ่หันนี่ก็ปลูกผักปลูกมีพี่น้องเด้อเอา พิน นี่แต่แนวกินปลูกลงไปโลด
ปลูกว่าสำเร็จนะ
ปลูกยังบ่สำเร็จ โอ้ยบัดอยู่นี่กินลงไป
นี่เป็นผู้ปลูกเองที่สำเร็จ
จักแล้วบ่แม่นดอกเจ้าบ่ได้มาปลูกดอก พ่อใหญ่จวง <laughs> พ่อใหญ่จวงเรียนไหม
ปลูกแท้ๆถึงว่า
โอ้ยฝนมาแล้วพี่น้องเอ๋ย
เบิดนี่แท้ๆว่า
มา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  ใจพี่เอ๋ยมาเลย มันจะมาแล้วฝนน่ะ นี่นี่นี่จริงยังสิเฮาหักเอาก็ได้หักเอายายพินบัดนี้บ่ต้องรีหักมันจะได้แตก มันปลายแล้ว
หม้อในฟังแห่งเกิดดี
เกิดบ่ของเจ้าซื่อๆอยู่
เด่นบ่ดี ว่าอยู่นี่ก็พอพินปลูกทุนเลยทุน
เออเจ้าของบ่ได้ปลูกก็ว่าเจ้าของปลูก
บ้าเตี้ย
บ่บ้าดอกเจ้าละบ้า
ลงทุน
เอา บ่หลงดอก
คิดจังได
ขายครับมื้อนี้ใส่ถุงขายเลย เฮา บ่ได้ดอกหลายพอดีบ่แจกดอกมื้อนี้ขายเอาเงินดีกว่า มันหลายเนาะพี่น้องแจกบ่ได้มื้อนี้ ขาย บ่ หลายไหม แจกทุกมื้อเว้ย
เอ้ยวันนี้
บ่ขาย แจกตลอดได้พี่น้องบ่ทันได้ขายเที่ยวอยู่ปีนี้ ได้เงินจักรอบไปบุ โอ้ย จังว่าพี่น้องมันโปงเองเนาะบ่ได้ลงทุนหยังได้ลงทุนเทื่อเดียว หักเอาเลยพี่น้องมันจะได้แตกนะครับแบบนี้ ถ้ามันเริ่มปลายแล้วเฮาบ่ต้องลิ เฮาหักเอาเลยเอา พุ่นไปป้องพุ่น แม่ม ทางพุ่นน่ะขอมาเจ็บทางพี่นะ มาเจ็บน้ำกันพี่นะ
เอาเก็บไปเป็นแถวก่อน
มาพี่มาพี่ คืองามเถอะ เปิดสายเดียวว่ะ มาทันหรือวะ เสียงคนสายเดียวเด้อ
มาทั้งที่เดี๋ยวจะละแถวจะละแถว
นั่งนน ให้ทุนงานยาบ่ได้มาปลูกผักหวาน
บ่รู้ จำบ่ได้นานแล้ว
แต่ของบ่ได้มาปลูกก็ว่าแต่ของมาปลูก เขียวยะลาบักเขียบก็ได้เขียวปีนี้พวกน่ะบักเขียบบักเขียบมีแต่ตัวใหญ่ๆพุ่นเห็นบ่
ว่าอย่าก็ตัดมันยังอยู่ ไล่กัน
ใช่ไรล่ะเนาะ
หลานบ่รู้นะหลานไป
ซื่อๆอยู่ มาพี่น้องมาเก็บผักหวานนำกันพี่น้อง
ตกมาเลยตกมาเลย
อยากมาตั้ง คนที่ตกนั่น
เป็นอยู่ดาก มากโอ้เป็นไร ครับถ้าเป็นอยู่ดากกันมา
เอา
หยาบแห้ง
ตัวเทง
ยาบอกว่าลงหัวอยู่เนี่ย มันว่าเล่นเลย
พยากรณ์แล้วมันว่า
เปิดเบิ่งเพียงบ่เสียอยู่ดาก
โอ๊ยเปิดว่า เอฟซีเพิ่นสิหัวเราะ
เปิดเบิ่งนะ ต้นนี้นะพี่น้อง คักอีหลี เด็ดหลีบ่ต้องหลีเด้อเด็ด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 ไปบ่จะหลีจะหลีให้เด็ดเอามันสิได้แตกมาอีก หมู่น้อยๆจังหลีหมู่ใดกิ่งใหญ่ๆเฮาต้องอันนั้น
ก่อนบางสี่หามื้อเป็นอยู่แอวสี่ตุ่มตกจาด รอบนี้เป็นบักคัก
นั่ง
ครั้งนี้คักว่า
นั่งพยากรณ์
แล้วก็อุมุตุปติ
คุณต้นนั้น
เนี่ยทุนเนี่ยที่น้ำหมดเลย โอ้ยบอกเจอมันหลักเด็ดว่ะ
บ่แม่นแมงอีนูน
หักไหมของหักเคิงสิไหม เห็นไหม นี่ แบบนี้ มันจะได้ปรุงอีกแล้วก็จะได้ผักต้นมันแหน่จักหน่อย กินตลอดพด เอา ขึ้น โอ้ยเด็ดเล็กๆก็ได้ดอกพี่นะ
เดี๋ยวได้ไหม จะ
บักม่วงไหมเราเจ้
บักม่วงดิบกินเบิดพอ10หน่วยบ่หมดแต่ผัดมาปลูกนี่ ย่านะ
เอาตัวนั้นเจ็บแล้วบ่ ตัวหลัง พี่อย่าพี่พี่ แม่มันเองคักพี่น้อง เฉียวเฉียวหักเด้อเฉียวอย่าลิ ตัวใดง่ายง่ายหักเอา มันที่ได้แตก เห็นบ่นี่เฮาหักมันแตกออกจังซี่เลยนี่
เอาหักเกี่ยวก้อนนี่
นั่นล่ะ บ่หมู่ใดมันกิ่งใหญ่เฮาหักเอา ให้มันนั่นนี่เห็นบ่
ไป เก๊ๆทำไมตอนนั้นก็กินได้มันสูน้ำฮ้อนสูน้ำฮ้อนได้หรอก ร้อนหมดล่ะ
ความว่าเด็ดให้มันโป่ง รู้ว่าบักร้อนโอ้บักร้อนมานั่น
บักเขียวหางแหม
อันนี้มันคือบ่เกิดว่า
ไอ้ว่าบักเขียวนะ
ต้นหญ้า
นี่เด้นี่เด้หัก
มันขึ้นไปน้ำต้นไม้คือบ่ขึ้นมันละไปหยังล่ะลองๆลอยๆไป
อิหยัง
บักพริก
กระตาหนึ่งขายอย่างเดียว
น้องก็บ่เด็ดเจ้าโอ้ยบักไว้มันคือ
<laughs> บักกล้วย
เอาไปจังกี้ด้วยมันร้อนอยู่สิไปเด็ดมันหยัง
มันกินได้มันกินได้มันน่ะ
กินได้หมดโอ้ยมันสู้น้ำฮ้อนบ่ได้หรอก อันนี้สู้น้ำฮ้อนได้ด้วยนี่
เดี๋ยวมึงเลี้ยงควายได้วะ
ข่อยนี่สู้น้ำฮ้อนบ่ได้หรอกใส่น้ำฮ้อนเข้าไปเย็นแล้วมันโอ้ยว่ามันอ่อนโพดหมดละข่อยไปแล้ว
มึงเลี้ยงควายได้วะมึงเขียว
มึงไงยกเก็บไปข่อยทางลงเว้ยแกคนนี้ ข่อยไปใส่โอ้ยมันสู้น้ำฮ้อนได้แห้งแล้วอีเลี่ยบัดนี้
ลูกน้องข่อยได้ควายตัวบักใหญ่เลยว่ะ
สัว สัวทิ้ง เปิดเบิ่งตัวนี้โอ้ลัวขึ้นพี่น้องเบิ่ง
ต้นเนี้ยของเพิ่นน่ะ
ต้นมันป่าบ่เขาเอิ้น ต้นมันป่านะครับ
ไปส่งงานเลยติสวน
โอ้เขาสิไปส่งกันล่ะ
บ่ มันถึงว่าบ่ได้กินข้าวไปส่งงานเลย
เพีย
กินน้ำข้างทาง
ไปแกง อันนี้เป็นพันหน่วยเด้อพี่นี่นะ
ได้
นี่นะ
เนาะ ย้อนเลี้ยงได้ก็บ่มีหน่วยน่ะ มัน
บ่ อันนี้เป็นพันหน่วย
อันนั้นมันเป็น
เนี่ยเป็น โอ้ย ฝนพี่น้องเด้อ
ปลา ผักอีนุนปลา
เบิ่ง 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 มาตั้งเข้ามาครับ คักอีหลีวะ
อันนี้มันออกมาเป็นหน่วยเป็นดอกแม่นบ่
มันบ่ใบหนาปานใดเด้
เนี่ยต้นนั้นน้ำห่างน่ะอยู่ข้างๆ
มาหักไปเขียว
ตรงหยัง
สวนตอนนี้เต็มหาดแล้วบ่ต้องมาปลูกอีก
บ่เหลือก็มันก็ขึ้นหน้าขึ้นหลังก็เต็มแล้ว
มันเต็มแล้วบ่ต้องมา
ขึ้นหน้าขึ้นหลัง กำลัง แมงบงคงสิบ่มากินอีกที่ปีนี้ คันระดับนี้แล้วนี่ หมากมันรสชาติขมดีนะครับ โอ้ย ฝนพี่น้องเด้อ มาเลย เต็มที่เลย
โควิดมันลืมเหรอวะ
นี่ดอกมื้อนี้หอมหอมครับ ผมไปเห็นอยู่ต้นแท้ อยู่วัดไหลหลวงปู่ทวดนะครับผม เนี่ย ผมไปเห็นดอกเขาที่งามหอมอีหลีนะครับ ลูกออกในเขียว หอมอีหลี เอิ้นละ เดี๋ยวที่บอกบ่าวมึมมาเชียร์ไปขายนำแน่อยู่มื้อนี้ พอได้ค่าหวานค่ายาได้ไหม อยู่โคกอยู่ป่าพี่น้อง บ่ได้อยู่ในเมืองคือเขาเด้ <laughs> ไฟฟ้าก็บ่มีใช้เด้พี่น้องเด้อ อยู่นี่ แต่ก็บ่ลำบากเด้พี่น้อง ก็มันใช้โซลาร์เซลล์ธรรมดาเนาะ โอ้ ต้นยางนาต้นนี้พี่น้องเบิ่ง บ่ทันเบิดติตัวนี้ ห่วย เอาผักขาบ่เด้อ อุ้ย น้ำขึ้นไหลอยู่ แก่ๆ ก็แซ่บคือกันเด้อพี่น้อง เหลืออยู่บ่
เบิดน้ำมันพืชเบิดกินเหรอ
อิหยัง
ของใส่เบิดเลย
ลกเลยเขียว ลกเลย
เออ ทุนหนักเลย หมายถึงว่า น้ำมันพืชยังเบิดแล้ว เราไปหาซื้อของกันนะ
เอา
ไม่อยากไปที่ม้าเหรอ
เบิดเงินเบิดของ
ใส่ น้ำมันให้เจ้ามีเงิน
หักอันอ่อนหลายก็บ่ต้องเอา
เจ้าน้ำมันให้
เพียพี่น้อง ขี้เหล็กอะ เปิด เจียวเจียว เอาหางมิมบ่นี่ ที่ออกแล้วนี่ หั่นนะ นะ
ไหน
หั่นนะ เปิด บ่มีหยังได๋ดูนี่ หัวบักใหญ่นะ
โอ้
พุ่นเดอยู่ต้นผักกะ
ต้นหมวกยาเลย
ต้นอันนั้นพี่น้อง มึงอันหางมิม แต่พี่น้องเดี๋ยวบ่เห็นดอก
เจียวมาไปเจียว
มันบ่ขึ้นนั่นแหล้ว
เจียว ฮะ มีคนบ่ บ่ ประกันเนี่ยก็ไปเที่ยวมา หลายที่ไป
โอ้ย เรื่องนี้แล้วกันมื้อนั่นล่ะ
นี่มันเขียวเขียว
กะหางบักใหญ่แล้ว
ว้าว เดี๋ยวขึ้นแล้วนะ
ไอ้พิน เอาไปใส่ถุงขายไปที่นี่ ได้กะตาหนึ่งเลย ไป มันสิค่ำก่อน ไป พอแล้ว พอแล้ว โอเค พี่น้องเนาะ พากันนี่แหละ คลิปว่าหันกับปลูกผักปลูกมีเสร็จแล้วก็ฝนก็ลงมาอยู่หน่อยหนึ่งนะครับนี่ นะครับ คลิปก่อนหน้าที่สิมาไอ้เก็บผักหวานนะครับ นี่ก็ปลูกนี่แหละ ปลูกเพราะให้มันได้มีผักพริกผักพายกิน ปลูกใส่ป่านะครับ ปลูกบักฮุ่ง ปลูกบักฮุ่งบักเขือ ปลูกใส่ป่าเลย ว่าหันก็ไปปั่นนะครับ ปั่นที่ปลูกบักฮุ่งนะครับ โซนทางพุ่นนะครับ แต่ก็ทันได้พอดอกพี่น้องก็หม่องใดมันนั่นก็สิเอามาเข้ามาปลูกทิ้งๆไว้อีกนะพวกบักพริกละ โซนนี้น่าจะเน้นบักพริกนะครับบักพริกกะเลียง บักพริกหน่วยขาวๆนะพี่น้องมันเป็นโฮมเป็นเงานะครับ มันเป็นโฮมเป็นเงาซึ่งมันบ่ได้เป็นโฮมหลายนะครับซึ่งแสงแดดเข้าได้นะครับผมก็สิเอาบักพริกมาปลูกอีกซำนี้มันพอนะผมได้ปลูกเบิดป่านี่แหละ เดี๋ยวนี่แหละเพราะว่าหันกับปลูกไปได้บ่ทันพอเครื่องดอก ก็สิเอาบักพริกมาอีกนะครับ เพราะว่าบักพริก ไอ้พวกเนี้ยมันอาศัยอยู่นำป่าได้นะครับเพราะว่าแดดมันยังส่องถึงได้นะครับสวนของเฮาหม่องบริเวณป่าผักหวานนะครับเพราะผมเอาต้นมะขามแปรออกแล้ว ไอ้มันก็สิขึ้นได้อยู่นะครับสำหรับบักพริกแดดส่องถึงได้ ร่มลำไรเขาเอิ้นนะครับผม นั่นแหละบักพริกมันมักบักพริกกุนทรงแต่ว่าต้องห่มหลายมันก็ต้นที่ยาวอลอดอลอดนะครับเป็นหน่วยบ่ดก นะครับ โอเคพี่น้องเนาะจังมาพ้อกันนะครับคลิปต่อไปเลยนะครับผม